ก็ยัง
กดแล้วกดแล้ว
วันนี้ก็จะมากินนัตโตะหรือว่าถั่วเน่านะครับ ซึ่งเกิดมาในชีวิตกูไม่เคยกินกูเห็นอะไรหลายๆคนเขากินนะครับผมซึ่ง ผมก็เตรียมวัตถุดิบกันตายมาแล้วผมก็คือเบนโตะนะครับเบนโตะปะทะนัตโตะนะครับจังหวะนี้อะไรจะเก่งกว่ากันนะผมคิดว่าเอ้ยไม่ใช่ดิมันจะช่วยกันไหมมันโตะเหมือนกันนะฮะ อะไรเขาแกะก่อนนะครับ ว้าวเฮีย เฮีย อันนี้อะไรอะโชยุเหรอ
น่าจะใช่
มันก็โชยุนะ โอเคไอเชี่ยขึ้นลามันกินได้ไหมเนี่ย เชี่ย เชี่ยแล้วเฮ้ยไอเชี่ยมันก็เดี๋ยวลองดมก่อน มันเหมือนซีอิ๊วบูดอะ เชี่ยกินดิบๆก่อนเลยไหม เดี๋ยวลองคลุกดูดิ เฮียรสชาติอาจจะอร่อยก็ได้นะเดี๋ยว ผมขอนี่ก่อนแกะไอ้เฮียนี่ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตายเฮียแกะเป็นตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากินกันก่อนเลยก็คือไอ้เฮียเอาไปนะวอลไว้นะ เชี่ยกูเอาจริงๆกูไม่กล้ากินนะเว้ยไอ้เฮีย ไม่กล้ากินว่ะ แต่ต้องชิมรสด้วย มันเหมือนซอสบูดอะ โอเค เอานะ กูเอานะเพื่อน โอ้มันหยีมันขมอ่ะ เฮียโคตรเหม็นเลยเงี้ยเฮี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 ย
ขอไม่ถูกขอผ่านดีกว่า
มึงต้องกิน
ไม่เอา
น่าเชี่ยนี่คือใส่โชยุเข้าไปนะผมเฮียเออ เฮียไอสัตว์คำแรกกูแดกไปมันขม ขมแล้วแม่งรสชาติเป็นยังไงไม่รู้คนญี่ปุ่นแม่งก็ ช่างแม่งเถอะเอาไงกู ไม่ไหวว่ะ
ขอผ่านดีกว่า
นี่ครับนัตโตะครั้งแรกของคุณเดฟนะครับ กินเลยมึงจะเขี่ยน้ำเหี้ยนิดเดียวพอ มึงลิ้นจระเข้ไม่ใช่เหรอเพื่อน แล้ว แก้มแก้มแก้มโอ้ยเอาว่ะ เหี้ยลิ้นจระเข้เอ้ยเหี้ยมันก็ไม่ได้แย่เห็นไหม ยิ่งกินกับนัดอันนี้เบนโตนี่อร่อย
ผมยังไงไม่รู้
<laughs> ขมไหมขมไหม
ขอรู้สึก
ไอ้เหี้ยโอ๊ย นะครับผม นี่คือการเข้ามาใน อะไรนะโรงแรมหรูไอ้เหี้ยหรูสัตว์
เจ็ดไหน
ไอ้เหี้ยเมื่อวานนอนโรงแรมคืนละ 300วันนี้คืนละ 1,500 นะครับผมมาลองดูกันว่าห้องจะเป็นยังไงนะครับไป
โอ้ย
ไอเทป702เฮียไปดิสับ
มีรหัส Wi-Fi ให้ด้วย
เฮ้ย
กูว่าได้เลยดิดูมูนไนท์แบบไม่กระตุกนี่
หลอคุยอะไรเฮีย702อะ
แตะยังไง
เนี่ย เฮ้ยเย็ดบัตตี้เปิด ว้า เย็ดแค่ไอเดฟไอ้เหี้ย เย็ดแม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาปะน่ะ เย็ด ไม่ริมว่ะโอ้แต่ โอ้ยมีวิวไอ้กระเบื้องตึกอะไรนะเดฟตึกมหานครเหรอ
ตึกยึกยือ
นึกยือว่ะเฮียไอ้สัสเย็ดแม่
มีจอแบนด้วย
ไอ้เฮียกูทำเหมือนพี่บี้สกายไว้นึง ที่แกตั้งกล้องไว้อะแล้วแกก็จะโดดอะไอ้เฮียนี่ไงกูอะปอเดอะสเกย์เฮีย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้บอเตอร์
ไม่เสียค่าไฟก็เสียค่าไหนนะ
เย็ดแม่โคตรคุ้มอ่ะไอ้เฮียไอ้บอกเลยพวกเฮียนี่กูเอากลับบ้านหมดอ่ะไอ้สัตว์เย็ดแม่ไอ้เฮียเอาไงวะไอ้สัตว์
ตอนนี้พาเช็ดตัว
มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยกำลังห้อยอยู่ดีๆมันร่วงจากไม้เนี่ย แรกๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตกไปนู่นไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร
บ็อกเซอร์
บอก
ตัวสำคัญด้วย
ในตัวโปรด
ร่วงไปนู่น
อ๋อไหน ไอ้เหี้ย มึงทำท่าไหนมันตกอ่ะ
กูกำลังตากอยู่ดีๆเนี่ยเอาตกไปเลย
เอาไอ้เหี้ย
อยู่ชั้น6อ่ะลงไปเอาให้เลย
มันต้องไปขอกุญแจแม่บ้านอ่ะ
ไม่ผ่านอ่ะ
เออ ไปเพื่อน
เอาตรงไหนอ่ะมันมีคนเดียวเอง
นี่ไง ตรงเนี้ย เอออีเหี้ยโอ้โหไอ้เด็บ
ดูโอ้200
ยึดแม่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึง
120
cancel ก่อน cancel ด่วนเลย ไปหาที่อื่นก่อนเลย ไป กลับไปเพื่อนไปหนีก่อน นี่คือคนนะครับ ที่ ไม่รู้อีโนอีเนจะเข้าไปเล่นนู่นก็แพง จะดูหนังก็แพงโอ้โหชีวิตมึงช่างรันทดเหลือเกิน <laughs> อันนี้จะไปไหนต่อนี่ ไปไหนต่อไอเดฟ
สะพานเหล็ก
สะพานเหล็กเหรอ
สยามพารากอน
โอ้ยเหี้ย เกินไปว่ะเหี้ยแพงอันดับแรกเลยแล้วเข้าลิฟต์มานะครับ ชั้นหนึ่งไม่ใช่พวกมึงตอนมึงจำได้ไหมตอนที่มึงเดินขึ้นมาเฮ้ยไอ้ปอที่ชั้นหนึ่งเหรอวะ
ชั้นจี
ชั้นจีใต้ดินเอาลองดูเอา
ต้องเป็นคนกดลง
ไปก่อนเลย
4A
ชี้ดิเหรอคุยแล้วเฮ้ย ไม่ใช่เราแน่นอนอ่ะ หรือว่าเราวะ
3
อุ้ย มึงรู้ไหมทำไมกูถึงออกไป กูตด อุ้ย น้ำเหม็นด้วยไอ้เหี้ยก็ต้องเหม็นตดกูแน่นอนไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเดิน เมกานะ
เออโอ้โห
เรามา ดูข้างใน
เย็ด เฮ้ยดีเอ็น ทำอะไร เป็นกูเอาแล้วอ่ะ เย็ด ความฝันของเด็กน้อยตาดำๆครับ มาอยู่ที่ร้านย่างเนยสะพานพุทธราคา219 บาทไปดูครับมันจะมีอะไรบ้าง
Now, baby, I know I done you wrong. I only meant trouble for so long. But baby, all that crazy is on the bus.